ทางกระทรวงมหาดไทยโดยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับท่านได้แถลงว่าจะมีการนะครับออกคำสั่งนะครับเพิกถอนการออกโฉนดหรือการออกเอกสารรับรองสิทธิ์ที่ทับซ้อนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เขากระโดงครับภาพแรกที่สุดเนี่ยในเรื่องนี้เป็นฉากทัศน์ที่เกี่ยวเนื่องกับคำพิพากษาของศาลฎีกาท่านมีคำพิพากษานั้นเกิดจากการที่นางสาวบอนะครับกับพวกรวมสามสิบห้าคนแล้วก็นายสอกับพวกรวมสองคนเนี่ยนะครับได้ฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งทั้งสองคดีจริงๆหลายคดีรวมกันนะครับเป็นคดีหมายเลขแดงที่แปดสี่สองถึง แปดเจ็ดหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กับคดีหมายเลขแดงที่ แปดศูนย์สองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ฟ้องเองเนี่ยได้ไปยื่นขอให้กรมที่ดินเนี่ยออกโฉนดในที่ที่ท่านครอบครองอยู่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ไปร้องคัดค้านแล้วก็อ้างว่าที่ดินทับซ้อนกับที่ดินของการรถไฟกับประเทศไทยที่พื้นที่เขากระโดงนะครับสองคดีสองสองไม่ได้คดีที่รวมกันอยู่เนี่ยนะครับท่านก็ได้ตรวจแล้วก็วินิจฉัยที่ดินที่การรถไฟกล่าวอ้างจำนวน แปดพันแปดสิบสาม ไร่กับอีกแปดสิบตารางวาเนี่ยครับเห็นว่าเป็นกรรมสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทยดังนั้นผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะขอออกโฉนดในพื้นที่ดินดังกล่าวทั้งสองกลุ่มคดีเนี่ยผู้ฟ้องแพ้คดีครับการรถไฟแห่งประเทศไทยก็นำเรื่องนี้ไปยื่นเรื่องต่อกรมที่ดินครับขอให้กรมที่ดินเนี่ยดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินแต่ปรากฏว่ากรมที่ดินไม่ทำครับการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงมาฟ้องต่อศาลปกครองกลางกรมที่ดินเนี่ยละเลยต่อหน้าที่ศาลปกครองในคดีดังกล่าวท่านก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่ากรมที่ดินจึงมีหน้าที่จะต้องไปแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด เกิดภาพที่สามขึ้นครับกรมที่ดินท่านก็ไปมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ครับปรากฏในรายละเอียดเนี่ยนะครับภายหลังจากมีการตั้งคณะกรรมการแล้วจึงนะครับมีคำสั่งให้ยุติการดำเนินการหรือการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ต่อไปก็คือถือว่ามันไม่พบไม่พบว่าจะต้องมีเหตุจะต้องเพิกถอนทางการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านก็ไปอุทธรณ์คำสั่งครับก็ปรากฏว่าทางรองปลัดท่านก็มีคำสั่งยกอุทธรณ์ก็ถือว่าอุทธรณ์ของการรถไฟเนี่ยนะครับฟังไม่ได้ท่านก็ยกอุทธรณ์การรถไฟก็นำเรื่องนี้มาฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองข้อหาหลายๆข้อหาก็ศาลก็ไม่รับแล้วครับเพราะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อนกับคดีที่เคยพิจารณาไปแล้วแต่ว่าศาลท่านก็รับไว้เรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งยุติการดำเนินการตามมาตรา หกสิบเอ็ด และก็คำสั่งยกคำอุทธรณ์อันนี้ศาลปกครองท่านรับไว้ฉากทัศน์ที่สี่เป็นกรณีที่คุณ ภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็แถลงเป็นข่าวตามสื่อมวลชนนะครับว่าคือการสั่งยุติน่าจะไม่ชอบสั่งเพิกถอนการยุตินะโดยหลักการบริหารบ้านเมืองก็ทำได้ครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชทางทางปกครองครับปัญหามีอยู่นิดหนึ่งครับทางการแถลงของกระทรวงมหาดไทยจะได้มีการสั่งให้เพิกถอนโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์แต่ในนี้เนี่ยมีแปลงโฉนดที่ทั้งที่เป็นโฉนดที่ดินเนี่ยและทั้งที่เป็นเอกสารสิทธิ์อย่างอื่นเนี่ยรวมกันประมาณอาจจะเกือบเกือบเก้าร้อยแปลงมีทั้งแปลงใหญ่แปลงเล็กสามารถจะทำได้ไหมมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยได้บัญญัติไว้เลยนะครับว่าเมื่อความปรากฏว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองสิทธิ์เนี่ยโดยผิดหลงหรือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นตามมาตราหกสิบแล้วก็ให้กรรมการสอบสวนเนี่ยแจ้งให้ผู้ที่จะได้รับผลกระทบหรือผู้ที่ที่คาดว่าน่าจะออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยได้ทราบแล้วก็ให้โต้แย้งก็มีข้อที่อยากจะเสนอเป็นข้อคิดเห็นไว้ครับเมื่อมีกฎหมายกำหนดขั้นตอนวิธีการไว้แล้วเนี่ยท่านควรจะทำให้ครบถ้วนครับจะเอากรรมการสอบสวนชุดเดิมเนี่ยสอบต่อหรือจะต้องแต่งตั้งใหม่ตามหลักเกณฑ์ตามกฎกระทรวงเนี่ยก็มีวันวอไว้ไว้เรียบร้อยว่าต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าไปเพิกถอนโฉนดหรือเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ผู้ที่ถูกเพิกถอนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเช่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองเนื่องจากเอกสารสิทธิ์ที่เขารับมาเนี่ยได้รับมาจากเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเองเขาได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายบางท่านก็พูดถึงที่ดินอัลพายก็ต้องปฏิบัติคล้ายๆกันนะครับก็คือไปทำให้ถูกต้องเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยต้องทำอย่างเคร่งครัดครับเอกสารสิทธิ์แล้วเข้ามาฟ้องมีความเสียหายเกิดขึ้นรัฐก็ต้องเป็นผู้ที่ชดใช้ให้เขาและก็กระบวนการเยียวยาจะทำกันอย่างไร ก็ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วก็วางเป็นมาตรฐานเป็นระบบไป